ความเจริญในพระธรรมจะบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านในความแตกสมัครคีของหมู่คณะหรือกลุ่มชนใดก็แล้วแต่เมื่อเกิดความแตกสมัครคีแล้วการจะเรียกร้องให้มีการประสานสมัครคีอาจจะเป็นการนำไปสู่การปะทะหนักยิ่งขึ้นไปอีก นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีคําว่าสมณชันซึ่งจะต้องเห็นประโยชน์ร่วมกันว่าความแตกสมคีไม่ดีแก่ความสมคีมีแต่ความดีงามแต่สมณชันมันก็เกิดขึ้นไม่ได้พูดกันตามความจริงว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้มันจะเกิดขึ้นได้อย่างเดียวก็คือเขาเรียกว่าเพลาเพลาสถานการณ์ของความแตกสมคี ในองค์กรต่างๆการที่จะเพราวความแต่สมัคคีได้นั้นจะลดระดับลงเรื่อยๆนั้นมันอยู่ที่คำว่ายายาอย่ายวนอย่ายั่วอย่าแย่อย่ายุอย่ายั่อย่ายบ อย่าหยามแล้วก็อย่าแยามอยมยาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ทำให้ความสมคีเกิดขึ้นแต่จะลดระดับความแตกสมคีในทุกกรณีลงมาอย่ายวนอย่าใช้กริยายนยวนอย่าพูดด้วยคำพูดยนยวนกันและทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง หากแม้ว่าพูดด้วยคำยนยวนแล้วจะมาเรียกร้องความสมัคคีไม่มีท่านไม่มียิ่งคำพูดยนยวนนั้นเผยแพร่ไปสู่กระแสะสังคมมันก็ยิ่งกระพือความแตกสมัคคีขึ้นไปอีกอย่ายั่วอย่าใช้คำพูดยั่วโพสะฝ่ายหนึ่งแล้วก็ยั่วอารมณ์ฝ่ายเรา ฝ่ายเราให้มองฝ่ายอื่นว่าเลวว่าชั่วฝ่ายนู้นถูกโจมตีว่าเลวว่าชั่วอย่างนี้เรื่องไม่จบเพราะฉะนั้นในสองประเด็ดนนี้คืออย่ายวนกับอย่ายว่วก็จะทำให้ทุกอย่างอันเป็นผลจากความแต่สมัคีลดระดับความรุนแรงเพราะเราเพลาๆล,ลง ส่วนพฤติกรรมอย่างอื่นอีกหลายอย่างนั้นพรุ่งนี้จะคุยให้ฟังแต่มีข้อแม่นิดหนึ่งว่าไม่ใช่เร้าครั่งใครและไม่ใช่เอาใจผู้ใดผู้หนึ่งเพราะท่านทั้งหลายจะต้องมีชีวิตของตัวเองอยู่ในสังคมอีกยาวนานและลูกหลานจะต้องดำเนินชีวิตบนประเทศชาติของเราเห็นความแต่สมรีวันนี้แล้วเรามาช่วยกันลดระดับและจะกลับมาดีเอง จเจริญในพระธรรมจมังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านท่านผู้ชมที่ชมรายการประจำก็มีคนภาวนาขอร้องไปว่าท่านลงแสดงทัศนะทางการเมืองสิก็บอกว่าไม่มีคนรอคอยจ้องจับผิดว่าอัตมานี้จะแสดงทัศนะอย่างไรก็ขอบอกว่าผิดหวังและท่าน จะต้องผิดหวังทั้งคู่แต่จะแสดงทัศนะในฐานะที่เป็นพระสงฆ์อยู่กับบ้านกับเมืองมาเห็นสังคมที่แตกแยกจึงกล่าวเตือนใจว่าอย่าแล้วทุกอย่างจะหยุดคืออย่ายวนอย่ายั่วต่อมาคืออย่าแยอย่ายุกยงตะแข็งแย่สร้างข่าวเท็จกันเดี๋ยวนี้มีการสร้างข่าวเท็จให้อีกฝ่ายหนึ่ง ดูเหมือนว่าฝ่ายน้นกระทำนี่เป็นลักษณะแย่คือโยนความผิดให้ดูเหมือนว่าฝ่ายน้นกระทำนอกจากนั้นแล้วก็แย่ว่าอะไรที่มาสงบแล้วก็แย่แย่มันเกิดประทุขึ้นหยุดพฤติกรรมเหล่านี้เสียและทุกอย่างมันจะสงบในด้านส่วนตัวในด้านสังคมมันก็สงบเดี๋ไปแย่ อย่ายุอย่าทำตัวเป็นลูกยุแล้วก็เมื่อเขายุแล้วเราก็อย่าบ้ายุลูกยุยุให้รําตามถ้อยคําที่มันคิดรําถูกหรือรําผิดมันยุส่งให้หลงรําคนดูบ้างด่าทอบ้างหัวรอจนงอขำยุให้ไปทิ่มตามจนครกแหลกแตกขามือ ดังนั้นจงระวังและยับยั้งลูกยุยื้อพลาดพลั้งนั่งครางฮือลูกยุหนีเรานี้อ่านการเป็นคนหูเบาเฉาฉดเชื่อแต่คำยุจนกลายเป็นเครื่องมือคนอื่นคนนั้นจะทำให้ทุกอย่างเลวลงและผู้ที่รับกรรมคือเราเป็นผู้ที่ถูกยุ แต่ผลประโยชน์นั้นเป็นของคนยุในการปฏิบัติงานในการปฏิบัติตัวในสังคมก็เหมือนกันหยุดการยุชาวบ้านเขาบ้างเลิกบ้ายยุว่าเราดีเราเก่งเรามีพลังเพราะว่าฝ่ายยุไม่เลิอกอยุอีกฝ่ายหนึ่งบ้ายุเรื่องไม่จบ เรื่องอะไรก็ไม่จบแต่ถ้าจบจะจบอย่างน่าสลดใจไม่ใช่จบอย่างดีงามเพราะฉะนั้นจงระวังว่าอย่ายุอย่าอีกต่อไปคืออย่าและทุกอย่างจะหยุดจะคอยท่านผู้ฟังฟังและขอให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าไม่ใช่เข้าคลังใครและไม่ใช่เกี่ยวกับการเมืองเกี่ยวกับการปฏิบัติเฉพาะปัจเจกบุคคลที่จะนำตนไปสู่องค์กรนั่นเอง ขอความเจริญในพระัธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านอัตมาภาพได้กล่าวถึงการแต่สมัครคีว่าไม่เป็นผลดีย่อมสร้างความวิบัติขัดสนยากจนแก่ตนเองและองค์กรรวมจนถึงประเทศชาติและได้กล่าวถึงเหตุว่าเมื่อสมณฉันไม่ได้ก็จงหยุดคืออยาก อย่าโยนอย่ายั่วย่าแย่อย่ายุบอย่ายั่ะใครเขาพูดอะไรมาเขาแย่ก็อย่าไปยั่วยิ่งเขารู้ว่าเราเป็นคนขี้ยั่วอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายเขาก็ยิ่งยิ่งแย่ใหญ่เพราะฉะนั้นจุดบกพร่องในตัวเราอย่ายย่ะควบคุมอารมณ์ให้ดีการที่เราควบคุมอารมณ์ได้ไม่ยั่ะ ปากเราก็ไม่พูดมือเราก็ไม่ทำกริยาเราไม่วิปริตผิดผู้คนเพราะฉะนั้นเมื่อเขาแย่หยุดแย่ไม่ได้แต่เราหยุดยย่ะได้ใช้สติไตรตรองว่าอย่ายั่ออย่าแย็บนะบางคนชอบตอดนิดตอดหน่อยพูดอะไรก็ตอดนิดตอดหน่อยแย็บเหมือนมวยอะ่ะเอาตายก็ไม่ตายนอกก็ไม่นอก ยับยับอย่างนั้นแหละท่านสรรพสารนี่เขาจะบอกอย่ายบการให้สัมภาษณ์การเขียนบางอย่างอย่าแยบเพราะว่าผลร้ายมันเกิดขึ้นตัวเราเองแล้วเราไปแยบคนยั่วแล้วเราป้องกันได้ไหมนักมวยเนี่ยไปแยบนักมวยที่หมัดหนักกว่าเขาต่อยมาโครมเดียวเนี่ยชักตาตั้ง และจริงๆแล้วในทางการดำรงอยู่ปากแยบคือการเสรียดสีกันนั่นเองอย่าไปแยบนะอย่ายามกันในความผิดพลาดของคนอื่นอย่ายามในความอ่อนด้อยของคนอื่นอย่ายามและอย่าประมาณตนผิดว่าเขาอ่อนด้อยกว่าเราจนเราไปหยามเขาเขาหากแม้ว่าเราไปหยามคนที่ล้มคนที่อ่อนด้อย หรือประมาณกำลังเราผิดไปหยาบหยามคนที่เขามีพลังสูงกว่าผลที่จะได้รับก็คือเราแล้วก็บริวารของเราอย่าแย้มในหน้าที่ของใครใครก็ทำไปให้ถูกต้องตามหน้าที่อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์หน้าที่ของเขาแบบที่เรียกว่าถ้าเราเป็นเราจะดีกว่านี้ การย้ำอย่างนี้ไม่ดีเพราะอะไรเพราะบางทีเราเองก็ทำไม่ได้เรื่องหย้ำนี้จะคุยให้ท่านฟังในวันพรุ่งนี้ว่าอะไรควรไม่ควร ขอความเจริญในพระสธรรมจบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านอัตมาภาพได้พูดคุยถึงความสมคีที่เกิดมีไม่ได้เพราะมีแต่คนสร้างความแตกแยกและมาสร้างความแตกแยกกันในองค์กรในประเทศชาติแล้วก็จะมาเรียกร้องความสมณชัน หรือการปรองดองกันอันที่จริงปล่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเห็นผลเสียของมันแล้วก็อย่าอย่ายวนอย่าย่วอย่าแย่อย่ายุอย่ายั่วย่ายับอย่าย่ำและนะอย่าแยยมอะไรที่ไม่ใช่หน้าทีของเราอย่าแยียมพม่ากับไทยเนี่ยทะเลาะกันเรื่อยทะเลาะกันเรื่อยเพราะอะไรท่านมันข้ามเขตกันมันแยมกัน กับผู้ชาับไทยก็แย้มกันแล้วก็เลยอจเกือบจะทะเลาะกันดีแต่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศท่านเตตหรือเตชะบุญน,นาถท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถได้ทำให้การแย้มกันบางทีไม่ใช่การล่วงเกินเขตทางดินแดนแต่เป็นการเขตทางอากาศดูถูกดูหมิน่นดูแคลนกัน จนกระทั่งว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้นำผู้นำในระดับหนึ่งของกัมพูชาเข้าเฝ้าพระบาทสมเดจพระอยู่หัวเ,เรื่องกเ็เลยพอสงบไปได้บ้างแต่ที่กล่าวว่าอย่าย้มนั่นก็คือว่าบางทีอะไรที่เราเป็นไม่ได้อย่าไปพูดเขาเรียกอะไรฮะไอ้ความเป็นขอโทษนะฮะ possibility ของความคิด มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้แต่เราเป็นไม่ได้ถ้าเราเป็นได้เราขาดความสามารถรูศักยภาพพิจดขาด ability จึงเห็นคนเรียกขานนักบริหารผู้นําเป็นไอเป็นอ e. ีเห็นลูกน้องในองค์กรด่าผู้บริหารด้วยไอด้วยอีรับหลังแล้วก็บอกว่าถ้าเป็นชันฉันจะทำอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้ ลองถามตัวเองสิว่าในบางกรณีเราอายุมากกว่าเขาโลกให้โอกาสเรามากกว่าเขาให้มาก่อนเขาถ้าเราคิดเป็นเราทำดีทำเป็นทำไมเราทำไม่ได้ทำไมคนไม่ยอมรับเราแต่พอเขาเป็นได้โดยอายุน้อยกว่าเราเรากลับแยมวิพากวิจารณ์ต้องเข้าใจ ศักยภาพในตัวเองบ้างอัตมาเองเนี่ยไม่แย้มใครหรอกท่านอะไรที่เราเป็นได้เราอายุมากกว่าเขาเราเป็นได้เราก็ดีใจอะไรที่คนอายุน้อยกว่าเราและเขาได้ดีกว่าเราแสดงว่าศักยภาพความสามารถเขามากกว่าเราเราจะต้องยอมรับเขาและในงานเขาคืออื่นนั้นจะไม่แย้มเด็ดขาดเพราะเดี๋ยวไปเรื่องบาดใจกัน ถ้าอย่างนี้เราจะอยู่ในสังคมได้เพราะฉะนั้นสังคมประเทศชาติบ้านเราเป็นสังคมระดับเล็กระดับล่างหากแม้ว่าเราต้องการให้สังคมมีความสงบสุขแล้วเราจะอย,อยู่ได้อย่างสงบสุขลูกหลานจะอยู่ได้อย่างสงบสุขบริวารจะอยู่ได้อย่างสงบสุขต้องหย่า yeah. แล้วความแต่สมคีจะหยุดแล้วจะผุดเป็นความเจริญเองขออมนวยพร เจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ไปเปิดหนังสือพระชนิพนธ์เรื่องพระมหชนกอันเป็นพระชนิพนธ์ในพระบาทสนเด็จพระเจ้าอยู่หัวอ่านเพราะว่ามีผู้นิมนต์ไปเทศก่อนจริงก็อ่านมาเป็นครั้งที่ร้อยกว่าแล้วอ่านแล้วก็ยิ่งเห็นคุณค่าเพราะอ่านแล้วทะลุมิติ เรียกว่าคำข้าวค่อยๆขบเคี้ยวจะได้โอชารสคำพูดค่อยๆขบคิดจะได้อัตรสและธรรมรสในปฐมบทเบื้องต้นแห่งเรื่องพระมหาชนกนั้นกล่าวคือถึงพระเจ้ามหาชนกราชครองราชสมบัติในมิถุรนครวิเทหรัฐมีพระเจ้าโอรสสองพระองค์พระองค์โตพระนามว่าอริชนกพระองค์เล็กพระนามว่าโปลชนก ทรงแต่งตั้งให้พระอริชชนกเป็นอุปราชดูแลการทหารกำลังพลทรงแต่งตั้งปรุรชนกเป็นเสนาบดีขั้งการต่อมาพระเจ้ามาชนกเสด็จสวรตอริชชนกขึ้นครองราชเป็นการสืบสันตติวงศ์คือสือบต่อปรุรชนกก็มาเป็นอุปราชคุมกำลังในพระชนิพผลซึ่งอย่างใช้ทั้งทั้งหลาย ตั้งใจฟังฟังด้วยความตั้งใจและค่อยทําความเข้าใจพระบาทสมเด็จจ้อยู่หัวได้พระยพลไว้ดังนี้ว่าเมื่อพระเจ้าอริธชนกผู้พ,พี่ครองราชครั้นแล้วอมาดใกล้ชิดคนหนึ่งไปเฝ้ากราบทูลพระราชาหลายครั้งว่าขอเดชะพระอุปราชเล่นเมซึ่อกับพระองค์พยคะ ความเสน่หาของอริธชนกต่อพระนุชาทนทานคําอันอาบพิษอันซากซ้ำไม่ได้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งความเสน่หาของอริธชนกต่อพระนุชาทนทานต่อคําอันอาบพิษซากซ้ำไม่ได้พระประชนกจึงถูกจองจําและควบคุมรักษาวไว้ในเครือหาใกล้พระเจ้านิเวศตรงนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นจุดชนวนเริ่มต้นว่าแท้ที่จริงแล้วเป็นผู้ใหญ่ให้ระวังหูเป็นผู้น้อยให้ระวังหัวเป็นผู้ใหญ่ระวังเด็กเป่าหูเป็นผู้น้อยระวังผู้ใหญ่ปั่นหัวในสังคม um ใดก็แล้วแต่ถ้าผู้ใหญ่ไม่ระวังหูปล่อยให้เด็กเป่าหูผู้น้อยให้ผู้ใหญ่ปั่นหัวสังคม um นั้น จะเกิดสงครามแล้วอริชนกกับปราชนกก็เกิดสงครามระหว่างพี่กับน้องสุดท้ายของสงครามพระอริชนกสวรรคตในการสงครามเป็นการสูญเสียเพราะผู้ใหญ่ไม่ระวังหูเด็กไม่ระวังหัวสงครามอันชั่วฉดจึงเกิดขึ้นลองนึกตรึกตรองดูด้วยสติปัญญาแล้ว เราจะเห็นความจริงว่านี่คือสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระยูหัวได้มีพร่ประสงค์ในการสอนนักปกครองและประชาชนทั้งหลาย ความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านในตอนที่แล้วอัตมาภาพได้อัญเชิญพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาวิเคราะห์ให้เป็นประโยชน์ก็เพราะว่ามีผู้นิมนต์ไปแสดงอันที่จริงพระราชนิพนธ์นี้ก็อ่านมาไปร้อยครั้งที่อ่านมาไปร้อยครั้งแต่ที่เทศน์นี่ก็สามสี่ร้อยครั้งนะ แต่ได้เล่าให้่าภูฟังผู้ชมทั้งหลายได้ทราบว่าเมื่อพระเจ้ามหาชนกซึ่งไม่ใช่พระโพธิสัตว์ยังไม่เกิดแต่เป็นปธมบทต้นเรื่องสวรรคตแล้วอริชนกซึ่งเป็นอุปราชก็เสด็จขึ้นครองราชเป็นสัตติวงศ์แล้วก็ปรชนกก็เป็นอุปราชอมัดใจสามได้ไปกราบทูลได้ คำอันอาภิดซากซ้ำจนความรักในความเป็นพี่เป็นน้องขาดสะบั้นลงแล้วก็สั่งจองจำสุดท้ายปรชนกก็ออกจากเรือนจำไปได้จึงเกิดสงครามพระเจ้าอริชนกสิ้นพระชนในการสงครามตรงนี้เป็นเครื่องบ่งบอกที่จะต้องวิจัยกัน ว่าเหตุที่ตายในสงครามนั้นก็เพราะว่าอ่อนวัยไร้ประสบการณ์ขาดหลักบริหารบริวารเป็นพิษจิตใจวัดระแวงตะแบงคิดว่ามีอำนาจปราะศะจากความเที่ยงธรรมฟังแล้วอย่าเพิ่งไปมองใครท่านถ้าท่านฟังอัตมาแล้วไปหลับตาเห็นคนนู้นคนนีไน้ไฟนู้นไฟนี้พิษตัวของเราเองนั่นแหละตัวของเราเองนั่นแหละ เพระเาะจะอริชนกอ่อนไหวอ่อนไหวกว่าอมาจใจสามอามาร,รุ่นพ่อมากราบทูลความอ่อนไหวเคารพเขาเนี่ยบอกเขาดีคนที่พ่อเลี้ยงเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยคนแก่ๆบางคนเนี่ยร้ายนักอย่าไปวางใจไร้ประสบการณ์ไม่มีประสบการณ์ตรงผ่านประสบการณ์น้อยผู้ที่ผ่านประสบการณ์น้อยมักจะล้มเหลวขาดหลักบริหาร ไม่ใช่นักบริหารที่ดีซึ่งเรื่องหลักบริหารนี้ก็ต้องคุยกันยืดยาวท่านจะหลักบริหารแบบทศพิรุธรรมจะหลักบริหารแบบชอบฟ้าจะหลักบริหารแบบพระพุทธรูปหลักบริหารมีเยอะลรกบริหารแบบนวหาคุณแต่รัชชนลขาหลักบริหารเพราะฉะนั้นเกิดเป็นคนต้องเรียนรู้หลักการบริหารแล้วก็จาให้แม่นปฏิบัติให้มั่นบริวารเป็นพิษคิดว่าบริวารเป็นเพชร แต่ความจริงแล้วเป็นเพรษร้าวซึ่งเป็นพิษจิตใจหวาดระแวงเป็นคนที่ไม่ไว้ใจคนคนถ้าเราไม่ไว้ใจคนเขาไม่มีเกียรติเขาไม่ทํางานให้เราและเราต้องคิดร้ายเขาแต่แบงคิดว่ามีอํานาจอย่าคิดว่าใครมีอํานาจและจะทําได้ประจักษ์ความเที่ยงธรรมคนเราถ้าหมดความเที่ยงธรรมก็คือจบแต่ในความเที่ยงธรรมนี้ก็อย่าไปหาจากคนอื่นดูความรักของเราในโลกเต้าบริวาร ถ้าเรายังมีความไม่เที่ยงธรรมในกรณีเล็กๆอย่าไปหาความเที่ยงธรรมในสังคมใหญ่ๆนี่คือจุดจบของนักบริหารแบบอริทธชนก